ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่แรกอะค่ะหน้าหน้าหน้าแหกหนักมากหน้าหน้าแหกหนักมากรอยสิวเอยอะไรเอยเยอะมากสิวเยอะมากแล้วก็รักษาไม่หายสักที ที่บอกว่าเคยเป็นรักษาหลายอย่างมากทั้งแบบอ่าเลเซอร์ก็เคยแต่ว่าแบบไม่ไม่ไม่เคยหายเลยมาที่เนี่ยรู้เรื่อง คอร์สเดียวก็จบจริง ก็จะมีช่วงช่วงนั้นน่าจะลอกเยอะอะค่ะมันก็จะมีแบบว่ามีแสบบ้างมีอะไรบ้างแต่มันมันมันผลมาจากพวกสมุนไพรอะแต่ก็พอหน้าลอกแล้วก็ดีหมด <laughs> ไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็ก็ไม่มีไม่มีหน้าแหกไม่มีหน้าพังอะไรเลยค่ะคือหลังรักษามาคือหน้าหน้าดีมากคนที่เคยทัก
หน้าหีว่างหน้าบวกหน้า
คือทุกวันนี้บอกว่าหน้าหน้าดีมากหน้าใสขึ้นไม่แสบหน้าไม่อะไรเลยค่ะเพราะว่าคนคนคิดว่าเวลาพอหน้ามันลอกอะไรเงี้ยแล้วหน้าบางจริงๆแล้วพอเราเราลอกหน้าเสร็จแล้วหน้าเราปกติมากเจอแดดเจออะไรก็ปกติเลยค่ะไม่แสบ ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะหน้ากลับมาใสคือหลังหลังทำอ่าหน้าใสยังไงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นก็ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ไม่ได้มีอะไรเลยหน้าก็ไม่ได้บางด้วย ค่ะมีอะไรก็ปรึกษาทางทางทางร้านทางทางพี่ฟ้าทางทีมงานดีกว่าค่ะแนะนำดีของทางพี่ฟ้าก็จะมีสาขาปากเกร็ดงามวงวานแล้วก็บางกะดีนะคะลองเข้ามาปรึกษากับพี่ฟ้าหรือทางทีมงานของทางพี่ฟ้าได้ทุกคนสามารถแนะนำได้แนะนำดีทุกคนค่ะ